I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมอันนี้ก่อนนะ เก็บลูกกระสุนปืนนะครับ แล้วก็เก็บท่อไปทำการเดินสาย อ่าเรียกอะไร เดินท่อนำความร้อนให้กับตามบ้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกิจกรรม Co-op นะครับ เห็นมีหลายคนถามมาว่าผมอยากเข้าแคนด้วยนะ แคนผม อืม ต้องบอกอย่างนี้ว่า ผมอยู่แคนของพี่ซีโร่นะครับ ชื่อแคนว่าสมายสอเสือมอม้าสระอายอยักษ์นะครับ แค่นี้เองลองลอง add มากันก่อนนะ แต่ผมอะเล่นไม่ค่อยเป็นเวลา แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องปรับใหม่อะคงจะมาเล่นตอนช่วงทุ่มหนึ่งแล้วก็ลงคลิปประมาณสองทุ่มก็คือจะใช้เวลาในการอ่าเล่นเกมชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตัดต่ออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถึงจะเอามาลงนะ อืม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปดึกหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรมาดูกันตอนเช้าก็ได้ครับ หรือดูอีกวันก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ คือตอนนี้มันทำให้เราโฟกัสไม่ถูกว่าตกลงแล้วเนี่ย ผมจะทำกิจกรรมไหนก่อนดี เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้สงสัยผมต้องต้องมาทำกิจกรรมไอ้นี่ไว้ก่อนเลยอะหาของอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปสำรวจตรง map ที่มันมีหิมะตกอะผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มไหม หรือมันจะ drop อะไรให้เราไหมอะถ้าสมมติมัน drop พวกเขาเรียกอะไรนะ ที่ตกแต่งเพิ่มอะก็ควรจะไปเอาไว้ก่อนไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะทุกคน เพราะว่าช่วงกลางวัน อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คืองานผมมาชุกมากเลยครับ ก็เลยมีเวลามาเล่นมาทำคลิปให้ช่วงตอนค่ำๆเนี่ยแหละ ก่อนที่จะนอนเนี่ยแหละ ถามว่าอีเวนต์สนุกไหมเฮ้ยอีเวนต์สนุกนะทุกคนหมายถึงว่าเล่นกับเพื่อนนะสนุกมันสนุกอย่างนี้แหละ สนุกตรงที่ว่าช่วยกันยิงช่วยกันจัดการนะเห็นไหมถ้าสมมติเราช่วยกันจัดการซอมบี้ได้แบบเนี้ยมันจะแบบไอไออย่างบอสอะมันจะยิงช่วยกันยิงอะสนุกดีนะเพราะว่าบอสมันจะงงไงว่าสรุปแล้วฉันควรจะไปตีใครดีระหว่างเรากับเพื่อนใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยที่ผม on อยู่จะผมเจอแค่คนเดียวก็คือพี่ซีโร่ on นะเพราะว่าส่วนใหญ่เรามักจะ on ตรงๆกันไงคือเหมือนกับทำภารกิจส่วนตัวเสร็จทำงานเสร็จอะไรแบบนี้แล้วก็มาทำเกมเล่นเกมไงแต่เพื่อนคนอื่นใน clan นี่อาจจะแบบ on กันตอนอ่าห้าโมงสี่ห้าโมงประมาณเนี้ยคือเวลาไม่ตรงกันนะครับ และในชีวิตจริงก็คือ ไม่ค่อยมีเพื่อนด้วย <laughs> ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าชีวิตจริงไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่ค่อยมีเพื่อนที่เล่นเกมแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะต้อง ต้องเล่นตามนี้ไปแล้วกัน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ แต่อย่างที่บอกนะ คือถ้าใครอยากเล่นด้วยก็ ชื่อแคนว่าสมายนะครับ สอเสือมอม้าสระอายอยักษ์ลองลองแอดมาก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ซีโร่จะเป็นคนจัดการเองอะ เรา เราอยู่กับเขามานาน ต้องบอกอย่างนี้ ผมอยู่กับพี่เขามานาน ตั้งแต่สมัยแบบ ทำคลิปช่วงแรกๆเลยอะ ช่วงที่ผมยัง มีผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คน เออ ช่วงนั้นเลยนะ เล่นมาตั้งแต่สมัยนั้น แล้วก็ พี่เขาก็มาช่วยติดตาม แล้วก็มาแบบ มีการเล่นด้วยกันบ้างอะไรบ้าง ก็ว่ากันไปนะครับ สุดท้ายก็เนี่ย มีผู้ติดตามประมาณนี้ครับ อยู่ด้วยกันมายาวนาน ผมก็เลยไม่ออกจากแคนเท่าไหร่ไง และอีกอย่างหนึ่งพี่เขาตั้งผมเป็นมือขวาในแคนด้วยนะครับ ก็คือไปจุดพลุ ใช่ก็อยาก อยากหาคนเล่นด้วยเหมือนกัน คนเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมไม่ได้เช็คเลยครับ แต่ถ้าอยากเข้าแคนลองดูก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อพี่พี่เขาจะเห็นแบบว่า ออนเวลาตรงกันก็อาจจะมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ใจนี่อยากให้แคนมีสักยี่สิบคนนะ สิบคนมันน้อยไป จะได้ช่วยกันได้ อันนี้ของจากที่แล้วนี่ใช่ไหม เสียงแหบแห้งมากครับ ไม่สบาย ไปเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านที่เดลิสกันครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องบอกว่าจังหวัดผมครับ จังหวัดผม อ่า ทางโรงพยาบาลเขาประกาศมาว่า อ่า โรคอะไรนะ ไข้หวัดสายพันธุ์ เอ มันระบาดในจังหวัดผมเยอะมาก ทางโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละ ระบาดเยอะมาก เราก็กลัวเหมือนกัน เลยไม่ค่อยได้ออกไปพบปะใครเท่าไหร่ เสียงแหบแห้งมากครับ ตอนนี้เราเดินสายไฟไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งได้แล้วนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะทำภารกิจบ้านหลังแรกให้เสร็จก่อนครับ ก็คือ เมื่อวานน่ะ เรามีภารกิจให้ครับ ปืนที่มีกระสุนใช่ป่ะ ตอนนี้เราคราฟเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคุยกับ เบลลี ไม่เบลลีมันชื่อหมาเรานี่ คนนี้ชื่ออะไรนะ นี่ผมเอาปืนลูกซองมาทำครับ เพราะผมรู้สึกว่าปืนลูกซองมันยิงแรงดี อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำนะ หวังว่า หวังว่าพี่ซีโร่จะยังอยู่นะ เพราะถ้าลุยคนเดียวผมว่าไม่น่าไหวอะ มันให้กล่องพยาบาลมาห้า ห้ากล่อง ผมว่าถ้าเล่นกันสักประมาณสามคนกำลังดี สี่ เออแต่มันได้สูงสุดสี่คนใช่ไหม เรา เราทำภารกิจอันแรกให้เสร็จก่อนดีกว่ามั้ง ไปที่แมป ต้องทำความร้อนหกบ้านใช่ไหมตอนนี้ทำบ้านแล้ว ไปแมปพิเศษก่อนครับ นี่ มันก็คือไอ เขาเรียกว่าอะไรอะที่ทำการของซานต้าล้างอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมปิดเสียงนี่นะแป๊บหนึ่ง ต้องบอกว่าช่วงแรกๆที่ มีอีเวนต์คริสต์มาสมา ตรงเนี้ยมันจะยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ คือไม่เป็นที่รกร้างอะ แล้วเราก็ต้องมาสู้กับ พวกซานตาคลอสที่เป็นซอมบี้แล้วก็ เวนติโก ซึ่งสมัยนั้นน่ะจะมีปืนพลุที่เข้ามาใหม่ๆครับ สมัยก่อนใช้ไม่เป็นด้วย แต่เล่นแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ท้าทายดี เราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกมนี้เท่าไหร่สมัยก่อนก็เล่นแบบ ทุลักทุเลตามสไตล์เราไปครับ หลังๆมาเออ พอเราเริ่มรู้แล้วว่าปืนชนิดนี้มี damage ประมาณนี้อะไรแบบนี้เราก็ทำให้เรา เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราต้องไปตามจุดต่างๆนะทุกคนเพื่อที่จะไปเปิด เขาเรียกว่าเปิดพลังงานนะครับ สับคัทเอาท์เพื่อให้ อ่า โรงงานมาทำงานได้ตามปกติ แล้วเราก็จะได้เข้าตามประตูแมปต่างๆได้นะ ซอมบี้ที่นี่จะใช้กระสุน ที่มันเป็นกระสุนคล้ายๆกับกระสุนเจาะเกราะนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์สีม่วงๆอ่ะทุกคน ซึ่งปีที่แล้วผมมีคราฟทิ้งไว้อยู่ครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเอามาใช้ดู เมื่อกี้ผมใช้ลูกซองนะยิงแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปคราฟลูกซองเพิ่มหน่อย เดี๋ยวขอหากางเกง ไปหาขวานไม่ใช่หากางเกง หาขวานก่อน เอามาทุบตรงนี้ โอเค รีบจัดการ เสื้อผ้าก็จะพังแล้ว ทีนี้ปัญหา ปัญหาของการเล่นเกมดึกๆของผมคืออะไรรู้ไหม คือผมจะมียา กินตอนช่วงประมาณทุ่มสองทุ่ม แล้วมันเป็นยาที่ทำให้ง่วงมากเนี่ย คือถ้าเสียงผมง่วงๆหรือ เสียงผมหายไปนี่ช่วยช่วยปลุกด้วยนะ เผื่อหลับไปก่อน อ๋อลืมไปไม่ใช่ออนไลน์ ถ้าเล่นออนไลน์มันปลุกกันได้อยู่ เดี๋ยวไว้อนาคตมาทำ ไลฟ์สด มันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็ไม่รู้นะ เอออืม เมื่อ คลิปที่แล้วมีคนถามผมอยู่ครับว่าแต้ม แต้มทีมมันได้จากไหนใช่ไหม ผมไปตอบว่ามาจากธุรกิจหรือเปล่าเอออันนั้นก็อันส่วนหนึ่งนะครับ แต่แต้มที่เราจะได้มากที่สุดก็คือ มันได้มาจากการรวมกลุ่มและเข้าไปสู้ในห้องโถงนะทุกคนนั่นแหละ แต้มจากตรงนั้นแหละแล้วก็จะได้รางวัลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เฮ้ย ต้องบอกว่าภารกิจนี้ต้องเล่นกับเพื่อนนะนะ ใครที่เป็นแบบ introvert แบบผมนี่ เราต้อง ยอมสละความเป็นตัวเองเพื่อที่จะมาเล่นกับคนอื่นเลยนะ มันถึงกิจกรรมมันถึงจะผ่านไปได้ครับ รางวัล ในแมปนี้อ่าในอีเวนต์นี้รู้สึกจะเป็น ชุดกับแมวใช่ไหม จะได้หรือเปล่าเล่นคนเดียวจะไหวหรือเปล่า น่าจะไหว ไหวหรือเปล่า แต่เมื่อวานน่ะเล่นกับพี่ซีโร่นะครับสองคน ยังผมว่า พอสู้ไหว แต่มันมีหลายระดับหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เหมือนจะมีหลายระดับเพราะว่า เราสามารถเลือกชุดได้แต่ว่ามันต้องใช้ไอ เขาเรียกว่าอะไรว่าอะไรของที่มันได้จากศพเนี่ยไอพวกไอคนเนี้ย เดี๋ยวทุกคนดูนะจะมีอยู่แล้วมันเห็นไหมเนี่ย มันจะมีของให้ครับ มันจะเป็นเหมือนตราอะไรสักอย่างอะเพื่อเอาไปแลกชุด แล้วก็อาวุธ แล้วปืนแต่ละแบบคือต่างกันด้วยนะ ชุดแต่ละอย่างก็ต่างกันนะครับ เอ้ยอันนี้ห้องถ้าจำไม่ผิดเป็นห้องบอสเนี่ย ที่เป็นซานตาคลอสตัวอ้วนๆนะ ใช่ด้วยเว้ย ใช่ไหมใช่ดิ นั่นไงมาแล้ว ดีนะว่าเอาปืนลูกซองมาปืนลูกซองมายิงแรง ผมพกปืนสกาปีที่แล้วมาด้วยครับ รู้สึกที่บ้านจะมีอีกสองหรือสามกระบอกนะคาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะว่าซีซั่นที่แล้วอ่ะ ผมทำ เหมือนจะทำไม่จบด้วยมั้ง คือต้องบอกว่าเอาเท่าที่ไหวครับ แต่เสียงผมนี่เริ่มไม่ไหวแล้ว ขอน้ำขิงที เก็บของให้หมดครับ ตอนนี้ เก็บหลอดไฟด้วย แล้วคือเมื่อวานผมก็ไม่ได้มาที่นี่นะ คือเล่นเสร็จเราก็นอนเลย แล้วก็เนี่ยมาเล่นตอนทุ่มหนึ่งอีกของอีกวันหนึ่งครับ เอาเป็นว่ากิจกรรมนี้นะ ผมเอาเท่าที่ไหวแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ของก็ไม่เป็นไร เราต้อง แต่ละสถานการณ์ก็คือต้องดูตัวเองด้วย <laughs> เราจะให้มันได้ครบทุกอีเวนต์ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะเข้ามาลองดู <laughs> ก่อนทำงานตื่นมาตีตื่นมาตีตีห้ากว่าก็ทำงานแป๊บหนึ่งก็ได้ โอเค เล่นสักแป๊บหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้ได้อาวุธใช่ไหม แล้วเอาแมกนัมไปลองคาบดูดีกว่า เหมือนเราจะต้องตกแต่งบ้านด้วยนะทุกคนก็คือต้องหาพวกโคมไฟพวงไฟต่างๆเนี่ยมาแต่งนั่นไงจริงด้วย พอแต่งครบหก หกหลังก็จะได้รางวัลจาก น่าจะเป็นชุดซานตาคลอสอะ <laughs> ซึ่งผมมีแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นก็ได้เอาของเอาของฝากไว้ที่นี่ได้นะครับ เสียงหาย พูดไปเสียงหาย เป็นอะไรเนี่ย กระสุนมาใส่ก่อน โอเค รอครับครับ ต่อไปเรามาลุยกันต่อดีกว่า โอเคครับ พี่ซีโร่ยังอยู่ เฮ้ยแต่ในแคนผมนี้มีคน on อยู่นะ หมายถึงว่า on แต่ว่าเวลาไม่ตรงกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปตรงไหนนะ ชวนคนนะ อันนี้มันเอาชุด เฮ้ยตรงนี้กดออก ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ย ตรงนี้หรือเปล่า เออ <laughs> มีมี on คนเดียว อันนี้มันเต็มหรือยังทุกคนสิบคนแล้วเหรอโอ้โหมาไหมอะพี่ซีโร่มาไหม มานะ มาใช่ไหม เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อนแล้วกัน ได้ไหมพี่ ดูก่อนนะแป๊บนึงนะมาไหม เราเอาชุด ถ้าไปคนเดียวเราเอาชุดไหนดีอะ ทุกคนมีใครพอทราบไหม <laughs> มีใครพอแนะนำไหมครับ เฮ้ยชุดหกดีกว่า เออ เฮ้ยมาแล้วนี่ไง เดี๋ยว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 พิมพ์ถามพี่เขาก่อนนะแป๊บนึงนะ ขอตาหนึ่งได้ไหมพี่ ขออาตาหนึ่ง อ่าผมใส่ชุดนี้นะ แล้วคือไม่มีคอนแทคกันทุกคนคือคุยกันแบบสดๆไม่ได้ต้องพิมพ์ถามกัน ไประดับไหน เอ้ามีหลายระดับเหรอ ระดับสองไหมมันมีกี่ระดับนะ เอาระดับกลางมั้งเพราะว่าเมื่อวานเราไประดับ ระดับระดับหนึ่งมา อ๋อนี่ไง แอตลาส จะไหวปะวะ ต้องต้องกดตรงไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะมือใหม่ เออ ต้องกดเองใช่ไหม อ๋อเริ่มภารกิจอืมโอเค ไป แล้วสองคนจะไหวไหมอะ จะพาพี่เขามาตายไหมเนี่ย <laughs> เป็นคนขี้เกรงใจด้วยนะอ่ะปะลุยครับ นะโมพุทโธขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อื้อหือ เนี่ยพอไอ ไอ้นักปราบจราจรเนี่ยทุกคนพอสมมติว่า มันหยุดตัวเดียวแบบเนี้ยแล้วเรา มาด้วยกันกับเพื่อนนะ มันจะไม่มีพิษสงอะไรเลยนะเพราะว่าโล่มันกันแค่ข้างหน้าใช่ป่ะแต่มันไม่ได้กันข้างหลังอะ เออมันก็จัดการได้เอ๊ะทำไมเฮ้ยมีตัวไอ้นี่ด้วยอะ แก๊สพิษอะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันยิง เฮ้ยจริงๆมันต้องแบบ มันมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือถ้าสมมติเราจัดการไอ้พวกนี้ได้หมดแล้วเนี่ย เราก็รอให้กระเป๋ายามา กระเป๋ายามาเลียนะกระเป๋ายาที่เราพกมาเห็นภาพแบบเนี้ยรีสักนิดนึง เพื่อที่จะฮิวเลือดตัวเองอะครับ แล้วเราก็ค่อยไปก็ได้อยู่นะ อันนี้ไอ้บอสตัวขาเป๋ครับ เฮ้ยทำไมโจมตีแรงขึ้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน เฮ้ยอืมเกือบหลบไม่ทันเอ้าจัว จะกดวางตรงนี้ดันปลามาตรงนี้เลยเดียว วางไอ้นั่นไง เลยได้ไหม อ๋อมันมีห้องห้องรีของครับนี่นี่ตรงนี้ มีรีของแล้วก็คือรียา รีกล่องยา ไปไหมไปไหมไปไหม สงสัยผมต้อง พิมพ์ถามเพื่อนๆในแคสแล้วแหละว่า ว่างกันเวลาไหนบ้าง จะได้มาแบบ อะไรแบบนี้ไง อย่างบางทีน้องๆผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเขา อ่า สถานะ การทำงานเป็นอย่างไรนะบางคนอาจจะเรียนอยู่อะไรแบบเนี้ย หรือบางคนทำงานแต่ว่าทำงานไม่เป็นเวลาแบบเนี้ย เราเลยไม่สามารถที่จะแบบออนตรงกันได้อะ ถ้าเป็นวัยเรียนก็ เรียนเลิกเรียนมาเล่นกันด้วยกันได้แบบนี้ใช่ไหมอืม ของผมวัยทำงานแล้วอะ วัยทำงานที่อยู่บ้านเฉยๆ <laughs> ไม่ใช่สิวัยทำงานที่แบบทำงานแต่แบบบางทีมันก็มันมีบอกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้บอสใช่ไหม นักขุดเจาะนะครับนักขุดเหมืองเช่นเคย บอสยังเฮ้ยยังไม่ แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ใช่บอสเหรอนัก นักขุดเหมืองอะ มีบอสตัวอื่นอีกเหรอ ช่วยฉันด้วย เอาจริงๆนะเนี่ยสองคนแทบจะไม่ไหวอะครับระดับกลางเนี่ย โอ้โหย อื้อหือ จริงๆนะ สองคนแทบจะไม่ไหวอะ แล้วแบบนี้ถ้าระดับสามนี่ต้องสี่คนขึ้นไปอะผมว่า เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อนนะ เออ เดี๋ยวเราพี่เขาพิมพ์ตอบแป๊บนึง ต้องหาคนเพิ่มใช่ใช่ครับ ต้องหาคนเพิ่มเดี๋ยว พรุ่งนี้ขอดูหน่อยว่าในแคร์มีคน เล่นเพิ่มไหมถ้าสมมติมีกันแค่สองคนเราเราเล่นแค่ระดับสองพอไหม ระดับสองระดับหนึ่งพอนะระดับสามอย่าพึ่งเลยนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดไหนไง คือเราไม่อยากพาพี่เขามาตุยครับ เกรงใจ เหมือนผมเล่นเกม อาร์ โอ วี แบบเนี้ยผมก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงทีมอะ คือสมมุติถ้าทั้งทีมเก่งแล้วเราอ่อนตัวเดียวอะเราก็ไม่อยากให้แบบถ่วงทีมไง เกมนี้เหมือนกันเราก็ไม่อยากให้พาใครมาตุยเพราะเราอะ ผมว่าข้างหน้าห้องบอสแน่ๆเลยพี่เอาไงดี เอาเลยไหม โอเคไปลุย เอาไม่ใช่ไงอันนี้มันตัวตัวขาเปครับ คือถ้ามาคนเดียว อืม ไม่กล้าลอง <laughs> มาคนเดียวมันจะรอดไหมเนี่ย มันยังดีนะยังมี ผู้ร่วมชะตากรรมด้วยกันนะครับ เนี่ยทุกคนชื่อแคนเนี่ยครับ สมาย นี่บอสครับ บอส น่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้ว อ่ะ ช่วยกันหน่อย เดี๋ยวผมจัดการไอ้ตัวนัก ขุดเหมืองให้ กองยาผมเอ้ย อื้อหือโดน สโล เอ้า บอสตายเหรอ เอ้า เฮ้ย แสดงว่าเราสองคนยังพอโอเคนะ สองระดับ สองระดับก็ยังพอช่วยกันได้นะครับ รอบหน้าต้องหาคนเพิ่ม อ้าว ไปไหนล่ะ ยังไม่ทันจะคุยเลย <laughs> โอเค ตาหนึ่งตามสัญญานะครับ พี่ต้องหาคนเพิ่มนะ เดี๋ยวขอพิมพ์บอกพี่เขาก่อน ต้องหาคนเพิ่มสักคนนะ แต่ว่าวันเนี้ยเอาเท่านี้ก่อนเลย เพราะว่าผมต้องตัดต่อคลิปไง แล้วกว่าจะอัพคลิปอีก นะครับ ก็เดี๋ยวไว้นัดกันสัก สักทุ่มนะ ทุ่มหนึ่งมาเจอกันเนาะ บอกพี่เขาไว้ก่อนครับ เขาโอเคไหม โอเค เออ งั้นเดี๋ยวทุ่ม ทุ่มหนึ่ง ถ้ามีใคร <laughs> ถ้ามีใครที่อยู่ในแคนเดียวกันอยากเห็น อยากเล่นด้วยกันก็แวะมาได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ลองลุยในโหมดยากครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครลุยโหมดยากมาแล้วก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ผมจะได้แบบหาวิธี เล่นล่วงหน้า โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.